ขอเจริญสุขสวัสดี ท่านผู้รับฟังรับชมรายการธรรมะสบายดี วัดมณีวนารามทุกท่าน วันนี้ก็มีโอกาสมาพบท่านเช่นเคย ชีวิตของเราเนี่ยมันมีอะไรดีๆหลายอย่าง ที่จำเป็นจะต้องศึกษา หาความรู้ แล้วก็ได้เรียนรู้อยู่โดยสม่ำเสมอ ถ้าจะพูดแล้วเนี่ยชีวิตมันก็คือการเรียนรู้ในเรื่องต่างๆเรื่องของการใช้ชีวิต ไม่ว่าจะเป็นในสังคมยุคปัจจุบัน หรือว่ายุคอดีตที่ผ่านมาอย่างเนี้ย ถ้าเรารู้จักในการประคับประคองชีวิต ดำรงตนปฏิบัติตัวไปด้วยดี ก็จะทำให้ชีวิตเนี่ยมีคุณค่า หลักของการดำเนินชีวิตเนี่ยการมีชีวิตมีครอบครัวเนี่ย ก็ทิ้งไม่ได้ก็คือหลักฆราวาสธรรมซึ่งพวกเราก็ทราบกันดี ไม่ว่าจะเป็น ความซื่อสัตย์ไม่ว่าจะเป็น ความฝึกฝนอบรม ไม่ว่าจะเป็นความ รู้จักในการที่จะมีความอดทนอดกลั้นนะแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้จักในการที่จะมีการเสียสละ เนี่ยชีวิตของเราก็อยู่ที่ตรงนี้ล่ะนะ คนเราถ้ามีความซื่อสัตย์ต่อกันและกันมีความจริงใจต่อกันและกันเนี่ย เราก็อยู่ด้วยกันอย่างร่มเย็นเป็นสุขคือไม่มีลับลมคมในว่างั้นเถอะแต่ว่าธรรมชาติของความเป็นคนเป็นมนุษย์ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่จะต้องมีบ้างนะ คือคนเราเนี่ยก็ไม่อยากจะให้ใครมาโกหกคนเราเนี่ยก็ไม่อยากจะให้มีใครมาต้มตุ๋นหลอกลวง แต่โลกทุกวันนี้โอ้หลอกลวงกันมากนะ สังคมสื่อออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงคอลเซ็นเตอร์เนี่ย การค้าสิ่งของอะไรต่างๆบางทีก็ตรงสเปค ตรงปกอย่างที่เขาเรียก แม้แต่เรื่องทองคำก็เหมือนกันเนี่ยก็ทำให้มันขาดความซื่อสัตย์ถ้าเรามีความซื่อสัตย์มีความจริงใจต่อกันและกันมันก็ดี การที่เรารู้จักในการฝึกฝน อบรม ตนเองเนี่ยอย่างนี้ก็ดีเหมือนกัน พูดง่ายๆก็คือว่าชีวิตของเราเนี่ยจะต้องมีการพัฒนาชีวิตอยู่ตลอดเวลา ต้องมีความอดทนอดกลั้น เนี่ยขันติหรือว่าทิฏฐิเนี่ยอันนี้ก็สำคัญเหมือนกัน ในการใช้ชีวิตมันต้องมีบ้างปัญหาอุปสรรคข้อขัดข้องพวกเราก็รู้กันจำเป็นที่จะต้องมีความอดทนอดกลั้น แล้วก็มีความเสียสละนะความมีน้ำใจโอบอ้อมอารีมีจิตใจที่เมตตามีความปรารถนาดีต่อกันและกันเนี่ยโลกของเราก็ยัง มีความต้องการนะทัทมาโนปิโยโหติผู้ให้ก็ย่อมเป็นที่รักนะอันนี้เนี่ยยาจะโกโหติอปิโยผู้ขอเนี่ยก็ไม่เป็นที่รักของใครๆก็เรียกว่าต้องมีความรู้จักในการให้การเสียสละการจาคะการเผื่อแผ่ที่มีต่อกันและกันอันนี้ก็นำมาฝากท่านทั้งหลายเพื่อให้เป็นข้อคิดในโอกาสต่อไปสำหรับวันนี้ขอความสุขสวัสดีขอความเจริญในธรรมจงเกิดมีแก่สาธุชนทุกท่านตลอดกาลละนานเทินขอเจริญพร